มาพบกับทำนายฝันเลขเด็ด สำหรับผู้ที่ฝันเห็นวัด ทำนายฝันได้ว่า จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันของคนในบ้าน หวังมีลูกก็จะได้ลูก หวังคลอดธุรกิจใหม่ก็จะได้ทำดั่งใจคิด หากมีการเดินทางจะราบรื่นและปลอดภัยทุกประการ ในด้านของความรักนั้น คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้าน ซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน คนที่มีความรัก คู่ครอง จะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจ ขัดใจกัน ระหองระแหงกัน ค่อนข้างรุนแรง ง้อแล้วก็ไม่ค่อยหายโกรธ คนที่เคยทะเลาะกัน หรือหึงหวงกันอยู่จะดีขึ้น และกลับมารักใคร่กันดีกว่าเก่า ส่วนเรื่องการงานและการเงินนั้น ต้องระวังอย่าใช้จ่ายจนเกินตัวไป จะส่งผลให้เดือดร้อนในอนาคต คุณจะใช้จ่ายมากไปสักนิดในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ควรเก็บเก็บไว้บ้าง ภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ทำให้จำต้องสละการพัฒนา พักผ่อนกะทันหัน เลขมงคลเด่นนำโชคสำหรับผู้ที่ฝันเห็นวัด ได้แก่ ศูนย์ สี่ และ เก้า ส่วนเลขมงคลเด่นรองนั้น ได้แก่ หกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าห้า และ เจ็ดสองห้า ค่ะ การทำนายฝันและเลขเด็ดนั้น เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ